อภิวัฒน์วันหยุดยาวขึ้นโรงพัก ครูเต้ย อภิวัฒน์วันหยุดยาวไปขึ้นโรงพักหลังจากโดนยึดรถแลมโบกินี่ที่ซื้อมาถูกต้องไล่เรียงต้นจนจบเกิดอะไรขึ้นพบมีคนที่ซวยอีกเป็นจำนวนมากและคนที่ซวยที่สุดไม่ใช่ครูเต้ย วันที่ 1 สิงหาคม 2566 รายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ครูเต้ย อภิวัฒน์พร้อมผู้เสียหายได้ไปร้องกับกันจอมพลังและบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหลังจากที่ครูเต้ยไปซื้อรถ หรูลัมโบกินี่ที่เต็นท์รถมือสองแต่กลับถูกตำรวจและไฟแนนซ์มาติดตามทวงรถคืน ทั้งนี้ครูเต้ยเผยว่าต้นปีที่ผ่านมาตนเห็นเต็นท์รถมือสองขายรถลัมโบกินี่ทาง Facebook ในราคา 8 ล้านบาท ตนเลยนำรถออดี้ไปขายให้เต็นท์รถในราคา 6.5 ล้านและจ่ายเงินสดเพิ่มไปอีก 1.5 ล้านบาท และในวันรับรถเต็นท์สัญญาว่าโอนชื่อและส่งเล่มโอนคืนใน 1-2 สัปดาห์ อย่างไรก็ตามเดือนเมษายนทางเต็นท์ยังไม่สามารถส่งเล่มรถให้ได้โดยอ้างว่ายังดำเนินการไม่เสร็จมีปัญหาครูเต้ยเลยต้องการที่จะคืนลัมโบกินี่และเอารถออดี้คืนมาแต่ทางเต็นท์บอกว่าทำไม่ได้ครูเต้ยยืนยันว่าตนจ่ายเงินไปให้หมดแล้วและติดตามทวงเล่มมาตลอด แต่ทางเต็นท์บ่ายเบี่ยงมาเสมอจนกระทั่งวันที่ 8 กรกฎาคม 2566 ทางตำรวจและไฟแนนซ์ได้ไปติดตามรถลัมโบกินี่คืนที่บ้านของครูเต้ยและบอกว่ารถคันนี้เจ้าของเดิมไม่ได้จ่ายค่างวดต้องถูกยึด ทั้งนี้รถคันนี้เกิดปัญหาเนื่องจากเจ้าของเดิมไปขายรถให้เต็นท์ด้วยการขายดาวให้เต็นท์และให้เต็นท์รถผ่อนต่อเมื่อครูเต้ยติดต่อไปที่เต็นท์รถเพื่อขอซื้อครูเต้ยก็ให้เงินสดไป 1.5 ล้านและรถออดี้ไปในความเป็นจริงเจ้าของเต็นท์ต้องเอาเงินไปปิดกับไฟแนนซ์และเอาเล่มมาให้ครูเต้ยแต่เจ้าของเต็นท์ไม่ผ่อนต่อเล่มเลยติดที่ไฟแนนซ์และในส่วนเจ้าของรถเดิมก็ซวยเพราะมีชื่อเป็นเจ้าของรถและถูกไฟแนนซ์ไปตามทวงด้วย ครูเต้ยยอมรับว่าตนสะเพร่าเรื่องเล่มเชื่อใจเขาที่ผ่านมาตนซื้อรถก็ไม่ได้ขอดูเล่มและตนไม่ใช่คนเดียวที่โดนแบบนี้แต่มีอยู่บางคนที่โดนเช่นซื้อรถมาแล้วแต่ผ่านไป2 ปียังไม่ได้เล่มรถ ด้านกันจอมพลังเผยว่ามีผู้เสียหายทั้งหมด4 รายด้วยกันที่ได้รับความเสียหาย เนื่องมาจากไปซื้อรถที่เตรนันแห่งนี้ ไม่ได้รับการโอนรถมูลค่าความเสียหายกว่า 20 ล้านบางคนมีคดียืดเยื้อกว่า 2 ปีและเชื่อว่ามีผู้เสียหายมากกว่านี้และบอกว่าใครที่ถูกก่อเหตุแบบนี้สามารถมาร้องที่กันได้เลย ด้านนพลตอสุรเชษฐ์ได้ให้หน่วยสืบสวนรับเป็นคดีอาญาแล้วเพราะอาจเข้าข่ายฉ้อโกงด้วยพร้อมกับที่ครูเต้ยโพสต์ว่าวันหยุดของหลายๆคนอยู่กับครอบครัวส่วนตัวเองอยู่สถานีตำรวจ